إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามนี่คือ ที่มาของการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นี่คือเสบียง ที่จะนำไปสู่ ความดีงามต่างๆที่อัลลอฮ์จะ คิดบัญชีในวันกิยามะห์ พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อพระองค์ จงขอบคุณต่อความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ชีวิตของเรา อยู่ใน ท่ามกลางคืนที่มีเกียรติคืนที่มีความดีงามมากมายสิ่งหนึ่งที่ผมอยากที่จะตักเตือนและก็สะกิดเพื่อที่จะเติมเต็ม โค้งสุดท้ายของเดือนรอมฎอน นั่นก็คือ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์เดือนรอมฎอนถือเป็นเดือนที่มีความโดดเด่น ด้วยกับหลายๆความดีงามและหนึ่งในความประเสริฐ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับประชาชาตินี้นั่นก็คือคืนไลลาตุลกอดรคืนที่มีความดีงามมากกว่า 1,000 เดือนอยากจะให้เราพิจารณาถึงชีวิตของเรา ว่าตัวของเรานั้น ไม่มีใครการันตีว่า เขาจะอยู่หรือมีชีวิตยืนยาวจนกระทั่ง80 ปีบางคนอาจจะถูกเอาชีวิตก่อนแต่ด้วยกับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นประชาชาติที่อัลลอฮ์ทรงยกย่อง ด้วยกับแบบอย่างของท่านนบี ด้วยกับความประเสริฐ ที่อัลลอฮ์ทรงประทานคืนไลลาตุลกอดร ทำให้อายุขัยของประชาชาตินี้ ยิ่งยาวนานมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าอายุขัยของเขาจะสั้นลง แต่ความดีงามเหล่านี้มันยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้น จะมีใครสักกี่คน ที่จะใคร่ครวญถึงความสำคัญความประเสริฐเหล่านี้ได้ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านโค้งสุดท้ายหรือชีวิต อาจจะเป็นชีวิตหรือโอกาสสุดท้าย ที่เราอาจจะได้พบเดือนรอมฎอน ไม่รู้ว่าเดือนรอมฎอน จะมาประสบแก่เราอีกไหมในปีหน้า แต่วันนี้เราจะต้องทำให้มันดีที่สุด และเติมเต็มโอกาสของเราให้ดีที่สุด มีความดีงามมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติ ใน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนโดยที่คืนเหล่านี้ถือเป็นคืนที่มีความบารอกะห์ ฟีไลละตินมุบารอกะติน เป็นคืนที่มีความประเสริฐมีเกียรติ และเป็นคืนที่มีความเพิ่มพูน หมายถึงความดีงามนั้นเคยทำในเดือนเหล่านี้ความดีงามของเขายิ่งจะทวีคูณมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอานซึ่งเป็น มุอญิซาตที่อัลลอฮฺทรงประทานให้กับท่านนบีอันเป็นมุอญิซาตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกว่าประชาชาติอื่นๆนั่นก็คืออัลกุรอานในคืนที่มีความสำคัญกับความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เป็นแบบอย่างให้กับประชาชาติของท่าน มีอยู่4ประการที่บรรดานักวิชาการได้มองว่าคืนไลลาตุลกอดรหรือ10คืนสุดท้ายในเดือนรอมฎอนถือเป็นการงานที่ดีที่สุดโดยอ้างอิงหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านมุญาฮิดท่านได้กล่าวว่าคืนไลลาตุลกอดร ถือเป็นคืนที่มีความ ประเสริฐดังที่มีปรากฏอยู่ในซูเราะตุลกอดรไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์เป็นคืนที่มีเกียรติและดีกว่า 1,000 เดือนนั่นเองท่านมุญาฮิดท่านได้กล่าวว่า หมายถึงอามาลูฮาการงานที่อยู่ในคืนเหล่านั้น ซียามุฮา การถือศีลอดวะกิยามุฮาค็อยรุนมินอัลฟิชะฮรินนี่คือความดีงามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เรามาดูหะดีษที่หนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้เรานั้นมัน ในการแสวงหาคืนไลลาตุลกอดรรายงานจากท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านหญิงไอชะได้กล่าวว่า กอลัตยารอซูลัลลอฮ์โอรอซูลของพระองค์เอ๋ยอารอไอตะอินอาลิมตุหากว่าท่านเห็นว่าคืนนั้นเป็นคืนที่ฉันรู้ว่าฉันประสบกับคืนไลลาตุลกอดรฉันจะทำอย่างไงฉันจะทำอะไรด้วยกับ คืนที่มีความยิ่งใหญ่ และการกระทำที่มีความยิ่งใหญ่ให้มันเหมาะสมกับคืนที่ยิ่งใหญ่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากูลีจงกล่าวเถิดอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุนอัฟฟะฟะฟุอันนีนี่คือดุอาสั้นๆแต่เป็นดุอาที่เหมาะสมกับคืนที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงพระองค์ ผู้ทรงลบล้างความผิดบัญชีต่างๆที่เป็นบัญชีอดีตที่เป็นความผิดของมนุษย์อดีตที่เป็นความผิดของผู้ศรัทธาตุฮิบบุนอัฟฟะพระองค์ทรงรักในการลบบาป ในการอภัยโทษ ฟะฟุอันนี จงอภัยโทษแก่ฉันด้วยเถิดดูอาบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นดูอาที่สั้นๆแต่แอบแฝงไปด้วยเนื้อหาสาระมากมายโดยดูอาบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีสายรายงานที่ถูกต้องคำว่าอาฟุน กับคำว่ามักฟิเราะห์ เรามักที่จะเจอกันบ่อยมากในอัลกุรอานท่านอับดุลรอซากอันบะดัดท่านได้พูดถึงความหมายทั้งสองอย่างนี้ในหนังสือของท่านฟิกคุนอัสมาอินฮุสนาท่านได้กล่าวว่า คำว่าอาฟุนเป็นการลบบาปลบ สารบบความผิดในอดีตหมายถึงลบแคว้มที่เป็นความผิดของผู้ศรัทธาความผิดของบาป นั่นก็คือเป็นการลบไม่เอาเรื่องส่วนคำว่ามักฟิเราะห์นั่นก็คือเป็นการปิดบังความผิด ไม่แฉไม่เปิดเผยให้กับคนอื่นรู้ด้วยเหตุนี้คำว่าอาฟูวุนผู้ทรงลบความผิดของผู้ศรัทธาถือเป็นคำที่มันยิ่งใหญ่กว่าการปกปิดความผิดการปกปิดความผิด ไม่มีใครสักคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต้องการที่จะให้ความผิดของตัวเองนั้นถูกเปิดเผยให้คนอื่นนั้นรู้ยิ่ง เป็นการลบแฟ้มความผิดยิ่งต่างคนต่างต้องการที่จะแสวงหาต้องการที่จะอยากได้ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือความหมายเมื่อเวลาเราดูอา เมื่อเวลาเราขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟุอันนีคำว่าอาฟูวุนเป็นพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่ และพระนามนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นพระนามที่ส่งผลต่อสิ่งถูกสร้างหมายความว่าเมื่อเวลาใครก็ตามที่ดูอาบทนี้คำว่าอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนเป็นการยืนยันพระนามชื่อของอัลลอฮ์และเป็นการยืนยันคุณลักษณะของอัลลอฮ์พร้อมกันนั้นยืนยันสิ่งที่มันเป็นผลกระทบกับสิ่งถูกสร้างเมื่อเวลาอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษมนุษย์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมนุษย์ด้วยกันเมื่อเวลาเห็นคนทำผิดเขาจะมีแผลในอดีตแต่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าพระองค์ทรงลบแคว้มความผิดหมายความว่าความผิดเหล่านั้นพระองค์จะไม่ทรงไปคิดไม่ทรงขบคิดเบื้องหลังความบกพร่องของมนุษย์ดังนั้นทุกคนต้องการที่จะอยากได้ดังนั้นทุกคนต้องการที่จะแสวงหาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบแคว้มความผิด ลบประวัติความผิดต่างๆที่เรานั้นได้พลาดพลั้งประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการอภัยโทษได้พูดถึงคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ไม่ใช่แค่เพียงผู้ศรัทธาเท่านั้นแต่มันหมายรวมมนุษย์ทั้งหมด เขาจะได้คุณลักษณะของการไม่เอาเรื่องท่านอับดุลรอซากท่านได้กล่าวว่าคำว่าอาฟุนแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือการลบล้างความผิดแบบทั่วไปทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยพลาดพลั้งไปในอดีตไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่เป็นผู้ศรัทธาก็ตามหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาความผิดเหล่านั้นตอบแทนด้วยกับบทลงโทษทันใดที่เรานั้นได้พลาดพลั้งดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะลายูอากิซุลลอฮุนนาซบิซุลมิฮิมมาตะรกะอะลัยฮามินดาบะตินวะลากิยุอัคคิรุฮุมอิลาอัจลิมุซัมมาอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าหากแม้นพระองค์จะคิดบัญชีจะเอาเรื่องมนุษย์ด้วยกับการอาธรรมของพวกเขาแน่นอนบนหน้าพื้นแผ่นดินนี้ไม่มีใครหลงเหลือพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยเหตุนี้ดูอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แนะนำให้กับท่านหญิงไอชาถือเป็นดูอาที่มีความยิ่งใหญ่ และเหมาะสมกับคืนที่ยิ่งใหญ่แค่เพียงดูอาสั้นๆแต่แอบแฝงไปด้วยสิ่งที่มนุษย์นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เขานั้นจะต้องอะไรแสวงหาและประการต่อมาประเภทที่สองการลบล้างความผิดที่เฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ศรัทธานั่นก็คือการทดสอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบผู้ศรัทธาในโลกดุนยาไม่ว่าจะเป็นการทดสอบใดก็แล้วแต่ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นบทกำหนด สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดในโลกดุนยาทั้งหมดเหล่านี้ถ้าหากว่าผู้ศรัทธา นำวิกฤตเหล่านี้เปลี่ยนเป็นโอกาสมีความอดทนมีการหวังในความตอบแทน อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดเหล่านี้ ทั้งโลกนี้และโลกหน้าดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุน ตุฮิบบุนอัฟวะฟะฟุอันนี ถือเป็นการงานหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่ที่เรานั้นจะต้องอะไร ให้ความสำคัญ ประการต่อมาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำประการที่สองนั่นก็คือให้ยืนละหมาดในยามค่ำคืนมันกอมะไลลาตัลกอดรีอีมานันวะห์ติซาบันกูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ใครก็ตามที่ยืนละหมาด ยืนในยามค่ำคืน ในคืนไลลาตัลกอดร ด้วยกับการอีมานด้วยกับการหวังบาปของเขาก็จะถูกลบล้างสิ่งที่ผ่านมาความผิดที่ผ่านมานี่คือคำแนะนำหรือการกระทำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและประการที่สาม ท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงาน หะดีษที่พาดพิงมายังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้กล่าวว่า ตะฮัรเราไลลาตันกอดรีฟินวิตรมินอัชรินอาวาคิรประการที่3จะต้องแสวงหาช่วงเวลาที่สำคัญนั่นก็คือแสวงหาคืนไลลาตันกอดรในจำนวนคี่ในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหตุ ที่จะทำให้เรานั้นได้พิชิตคืนไลลาตุลกอดรวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่างคนต่างที่จะถกเถียงว่าคืนไลลาตุลกอดรคือคืนอะไรแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าพี่น้องแสวงหาทั้ง10คืน แน่นอนมันก็จะไม่ไปไหน ทุกคนก็จะได้รับหากเขาได้ประพฤติปฏิบัติได้แสวงหาความดีได้กระทำความดีได้ดูอามันดูอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์ประการที่4นั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำสำหรับบุคคลที่มีทรัพย์สินรายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อันนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อุมเราะตุนฟีรอมฎอนตะดิลูฮุจญะตันเอาฮุจญะตันมะอิมุตตะฟะกุนอะลัยการทำอุมเราะห์ในช่วงของเดือนรอมฎอนผลบุญของการทำอุมเราะห์ในช่วงเดือนรอมฎอนนั้นเทียบเท่าเหมือนการประกอบพิธีฮัจญ์หรือการประกอบพิธีฮัจญ์พร้อมกับฉันนี่คือผลบุญหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หลายต่อหลายคนที่มีทรัพย์สินไม่เพียงแค่แสวงหาแค่3อย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นบางคนกล้าที่จะ เสียสละทรัพย์สินของตัวเองเพื่อที่จะทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนดังนั้น4ประการเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิหม่ามอัลบะกอวีท่านได้กล่าวว่ายันบะกีลิกุลลิมุวัฟฟัก มุรีดิลลินกามานวัสสะอาดะอันอะบะดียะอัยยับซุลวุสอะฮูวะยัสตัฟริกจุฮดะฮูฟีอิฮยาอิลายาอิลิลอัชรินอาคีรวะกิยามิฮะท่านได้กล่าวว่าสมควรอย่างยิ่งสำหรับคนที่อัลลอฮ์ทรงให้เขาบรรลุถึงเป้าหมายแก่นแท้ของความดีงามต่างๆมีความบากบั่นมีความตั้งมั่นมีความตั้งใจที่จะเติมเต็มความสมบูรณ์ของตัวเอง พร้อมกันนั้นแสวงหาความสุขที่มันจีรังยั่งยืนจำเป็นอย่างยิ่งที่เขานั้นจะต้องเสียสละ ทั้งแรงกายแรงทรัพย์ต่างๆเพื่อที่จะพิชิตแสวงหากระทำความดีในคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทุกการเดินทางทุกชีวิตแน่นอนซะเหลือเกิน ผู้ศรัทธานั้นมีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จมีทั้งคนที่ได้พบกับผลสัมฤทธิ์ที่ขาดทุนในเดือนรอมฎอนและเป็นผู้ที่ได้รับกำไรในเดือนรอมฎอนอย่างไรก็ตามเราอย่าได้เป็น บุคคลหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษของท่านนบีรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอกีมาอัลฟุรอจุลินจมูกของบุคคลหนึ่งมันน่าอัปยศยิ่งหมายถึงเมื่อใดที่จมูกติดดินถือว่าบุคคลเหล่านั้นคือบุคคลที่แย่ที่สุดและอัปยศที่สุดอัปยศยังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดะคอละอะลัยฮิรอมฎอนเดือนรอมฎอนได้เข้ามายังตัวของเขาเขาได้มีโอกาสอยู่ในเดือนรอมฎอนซุมมังซาละกอกับละอิยุกฟัรละแต่กลับว่าชีวิตของเขาในเดือนรอมฎอนนั้นมันไม่ทำให้เขาได้รับการอภัยโทษดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือคนที่อัปยศยิ่งคนที่ละหลวมกับชีวิตของตัวเองในคืนสุดท้ายที่มันเป็นคืนที่มีความสำคัญต่ออายุไขของแต่ละคนในความดีงามต่างๆดังนั้นเราอย่าชะล่าใจกับโอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้และอย่าได้ท้อแท้กับสิ่งที่ตนเองนั้นได้พลาดพลั้งไปในอดีตตราบใดที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านจงเริ่มเพราะท่านนบีได้กล่าวว่าอินนามันอามานบินคอวาตีมสิ่งที่สำคัญที่สุดหาใช่จุดเริ่มต้นที่เคยบกพร่องไปคนเราพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะต้องดูที่บั้นปลายของชีวิตหลายต่อหลายคนได้พลาดพลั้งได้กระทำความผิดอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษอัลลอฮ์ทรงปกปิดความผิดเหล่านั้นเราพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะแสวงหาด้วยกับดูอาที่มีความสำคัญที่สุดกับคืนที่มีความสำคัญนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีนอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาวะกาลัลลอฮุตะอาลายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน วะกาลัลลอฮุตะอาลายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนามินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลอฮุมะอารินันฮักกะฮักกะวะรซุกนะอิตติบาอะฮ์วะอารินันบาติลาบาติลาวะรซุกนะอิจตินาบะ อัลลอฮุมะอาตินุฟูซะนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินมุนกะรอตินอามานวันอัคลากวันอะดวาวันอะฮวาอัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินตะฮาวลิอาฟิยะติก วะฟุจาอะตินิกมะติก วะมินญะมีอิซะคอติกอัลลอฮุมะกซิมลานามินคอชยะติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมาซีก ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.